เนี่ยอยากให้มาดู top view ของตัวนี้เนี่ยเหมือนไส้กรอกอีสานนะแน่นไปหมดอะโอ้ยน่ารักที่สุดลูกมองกองมองกอง
ตัวเมีย หนึ่งสองสาม หัวใจแทบวาย
น้องคอกี้อ่ะน่ารั
รอ ตัวข้างในน่ารักกว่าอีกสีขาว
ก หัวโตแล้วแบบขาสั้นๆนะ
เหมือนแถวเนี้ยเหมือนคนแถวเนี้ย
เราอ่ะ บ้าฉันขายาว2 เมตร
ขาสั้นๆ
เริ่มแล้วเหรอ
อันนี้คือเริ่มแล้วเหรอ
มา1 2 3เริ่ม
รังตอนนี้เรามาโผล่ที่ Dog in Town นะครับในรายการ
Dog in Town ครับผม
Wabi Vlog ไป
ก่อนอื่นนะทุกคนเราต้องมีข้อแนะนำใช้บริการนะเขาก็จะแนะนำ
อะไร
จะเป็นกฎกับคำแนะนำ
ว่ายังไงสวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
ับ
ะนี่จะเป็นกฎกับคำแนะนำเวลาเล่นกับน้องหมานะคะ
ไม่ให้อาหารคนกับน้องหมา เรามีเป็นขนมน้องหมาขายที่ร้านนะคะด้านในแล้วก็ไม่ยืนอุ้มน้องหมา ถ้าต้องการถ่ายรูปกับน้องกอดน้องหรืออะไรเงี้ยค่ะแจ้งพนักงานด้านในได้เลยแล้วเดี๋ยวเขาเป็นคนช่วยจับ
ไม่ใช่หมา
อ๋อโอเค
โอเคครับ
ได้ฮะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า
เราต้องล้างมือ
ต้องล้างมือก่อน
ค่ะเดี๋ยวล้างมือตรงเคาน์เตอร์ได้เลย
ได้ครับผมหมาก็โอเคแต่ความจริงอะส่วนตัวเอิร์ธชอบแมวกว่า มากๆชอบโปแต่โปอะชอบหมา
หมา is number one มา
จริงแต่ว่าทริปนี้
ล้างหน้าล้างหน้าหน่อย แจกอันนี้เป็นถุง
ทำไมจะเข้าเป็นหมวกอาบน้ำ
ใช่เป็นหมวกอาบน้ำฮะแล้วเดี๋ยว
ถุงเท้าที่ใส่เป็นผ้าคือของปลอมตอนนี้ถุงเท้าของจริงเพิ่งเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ไอ้ถุง โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ข้างในแล้ว
น้องเล่นมุกแหละ ความจริงเราไม่ค่อยรู้จักน้องหมาเลยจริงๆรู้จักแค่คอกกี้ลองมาได้
รู้อยู่ตัวหนึ่งแลบลิ้นแลบลิ้นหน่อยขอมือขอมือขอมือโอเค
พัน
ขวาสุดคอกกี้
คอกกี้
แล้วอัน
ไซบีเรียนฮัสกี้
<laughs> แล้วตัวขนฟูๆตรงนั้นนะ
แม็กกี้
แม็กกี้โอเคอันต่อไปก็ซีอิ๊ว
<laughs>
โชยุ
โอ้ย
อันนั้นหมาปักปะ
ระวังห้ามใกล้ทะเลนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันจะช็อตเข้าเป็นปลั๊ก เอ
หัวใจแทบวาย
หนูไม่ได้ทำอะไรนะ
กัดเออเข้าไปได้ทั้งหัว
เวลาเขาออกอะครับ
อ๋
ถ้าเกิดว่าเวลา
อ๋อ
อ
แบบครึ่งชั่วโมงเราจะปล่อยเขาออก
ปัง
ไปทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อขนมให้น้องหมาก่อน
อะไร เราซื้อขนมก่อนเอาจริงๆทุกคนคือเราลืมรีวิวเรื่องร้านก่อนคือร้านที่เนี่ยสวยมากบรรยากาศน่ารักมากเขาก็จะมีจัดเป็นแบบบล็อกบล็อกบล็อกมีความแบบ
ใช่
private semi private แล้วก็ public อะไร
อะไร
มีความรู้ว่า
จบสถาปัตย์นี่
ทุกคนที่นี่เขาเป็นคาเฟ่หมาของจริงเพราะว่าคนขายก็คือยังเป็นหมาเลยมาดู น่ะ อีโน่ร้อนแก้วใหญ่หวานน้อย
น้องก็คือเดินมาก็เรียนหน้าเลย
น้องทำไม่ได้ ชาเขียวเย็นทำได้ไหมอ่ะฮัลโหล ชีสเค้กมีไหม
น้องน้องมานี่เร็ว
ได้ไหน
น้องน้องมานี่เร็วครับเฮ้ยนั่นมันเปียกๆอ่ะ
เขาเอง ตั้งแต่มาเนี่ยไม่ได้กลิ่นสุนัขเลยจริงๆคือเขาน่าจะจัดการแบบ ventilation หรือแบบความสะอาดได้ดีมากไม่ได้กลิ่นเลยเนาะโปเนาะ
แต่น้องดูสะอาดเนาะ
สู้บ้านโปก็ไม่ได้เนาะ
น้องหมาสีขาวแบบ ก็คือไซบีเรียนที่ต้าเลี้ยงอ่ะจากสีขาวดำใช่ปะกลายเป็นน้ำตาลดำเรียบร้อยแล้วตอนนี้สกปรกเกิน
น้องกรแล้วอ่ะคิดถึงน้องไหมคิดถึง
<laughs> ทุกคนก็คือที่เนี้ยมันเหมือนแบบห้องน้ำของน้องอะแล้วคือน้องหมาใช้ฉี่ใช้
หรอ พูดจริงเหรอ จริงเหรอ แรงมากอ๋อไม่มีกลิ่น โอเคอยากเล่นกับน้องคอกี้เนี่ยอันนี้ น้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออ่อนนุช
ใช่อีกตัวชื่อพญาไท
พญาไทอ๋อคือชื่อตั้งเป็นชื่อเขตในอันนั้นมัน
ใช่ชื่อตั้งเป็นชื่อ BTS หมดเลย
อ๋อชื่อบีให้หมดเลยอยากเห็นน้องสยาม
สมุย ถ้าอยากไม่มีค่ะ
สยามไม่มี
น้องหน้าตาแบบ
เฮ้ยคนนี้ดูเป็นมิตร
น้องเหมือนหมีอ่ะ
น้องเหมือนสิงโตอ่ะ
หมี ไม่เหมือนหมีอันนี้ชื่อน้องชื่ออะไรครับ
โตกล้องมาทางนี้มา
สมอแล้วภูมิ
ระวังห้ามถืออย่างนี้นะครับเขาจะงับโดนนิ้วได้
น่าจะงับ ครับ
ใช่ครับ
คือทำไมให้เอา
แล้วก็ตัวที่ใส่ผ้าพันคอสีแดงอย่างนี้นะครับ ก็คือห้ามกินนะครับ ลดน้ำหนักอยู่ครับ
ลดน้ำหนักโดนแต่น้องยังลดน้ำหนักอีก
กินได้ โอ้ย
เอาเลยครับ
น้องคนนี้เก่งแรง
โอเคเรากินไม่ได้ครับเรากินไม่ได้อ๋อ
โอ้หน้าเหมือนโปเลยตัวนี้ไม่ได้เราลดน้ำ หนัก
อ๋อนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงตบมือ
เอ้ย
น่ารั
อีกครั้งหนึ่ง
ก
เอ้ยเก่งมากครับ
น่ารักมากน่ารักมากน่ารัก
นอนดี บอก
อย่าทำมาแทง
อุ้ย
ดูตัวนี้
มันดูไม่เป็นคาเฟ่หมาเราไม่เยอะเอาเยอะๆได้ไหมเอาเยอะๆได้ไหม
ตัวนี้เหมือนไส้กรอกอีสานอะ ลูกน้องรักฉันเพราะฉันมีอาหาร
ถ่ายก่อน ลองจับน้องดู
ไม่ได้ยิน <laughs> อันนี้จะได้ยินปะ
เอ๊ะ โอ้ยโอ้ย
โอเค รักฉันขึ้นมาเลย รู้ตำแหน่ง
นะ
ว่าแบบฉันอยู่บนฉันจะไม่เด่นฉันเลยลงไปข้างล่าง
สีลม นะ
ปัง
ลูกค้าใส่มองกล้องมองกล้อง
นะ
ก่อนหน้านี้ที่เราจะมาเรามีตั้งคำถามไว้เนาะใน IG แล้วเดี๋ยวเรามาเราก็
ใช่ ของสตูดิโอ Q&A กัน
ใช่ครับเดี๋ยวเรา
ใครตอบถูกจะได้กินอันนี้
ไม่เราต้องเป็นคนตอบไม่ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยอยากให้มาดู top view ของตัวนี้ซูมน้องตัวเนี้ยชอบมาก
นุชมา
The best น้องชื่ออะไรนะครับตัวเนี้ย
ออนนุชครับ
อ๋อออนนุช
อ่อนนุช
เนี่ยเหมือนไส้กรอกอีสานนะแน่นไปหมดอะตรงโอ้ยน่ารักที่สุดลูก
อันนี้
น้องงับเหรอ
น้อง
น้องงับ
น้องชาวใส่
เห็นหน้าหมาแล้วอยากไปญี่ปุ่น จริง
แต่น้องไม่มุมมาเหมือนไซบีเรียนเนาะไซบีเรียนคือแบบเลียทั้งมือ
ไม่มุมมาเหมือนโปด้วย
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
นั่งลง นั่งลง
นั่งลง
นั่งลง
เออโอเค
เอามา เอามา เอามา
Q&A กันดีกว่า
โอเค มา Q&A กันดีกว่า เรามา Q&A กันดีกว่าเค
ก็เลยเอาง่ายๆก่อนเลย แซนต้าเอิร์ธเป็นอะไรกันคะ
โอ้ยนี่ชิวอ่ะง่ายไป
พี่น้องครับ
พี่น้อง
แค่พี่น้องไม่ลองนะน้อง
ต้องบอกว่า
อ่ะเหรอ
เออต้องบอกโทษทีคือตอนดูตาดิตอนนี้มันแบบเคลิ้มน้ำผึ้งมะนาวที
มันชิวๆเนาะ
พี่แซนต้ากับพี่เอิร์ธห่างกันกี่ปีคะ
โอ้ยถามแกอายุอุ้ยบ้าห่างกันวัน
อืม สัก10 ปีไหม
มาไม่กี่วันเองนี่เกิดวันไหนนะวันพุธใช่ไหมวันพุธวันพุธห่างกัน2
เอออ่าใช่ใช่วันพุธ
วัน
อ๋อโอเคแต่ว่า 2 วันกับอีก7
พี่เกิดวันศุกร์ไง
ปี
แซนต้าเอิร์ธคิดว่าถ้าได้เล่นซีรีส์คู่กันอยากเล่นแนวไหนคะ
<laughs> มี choice ให้เลือกนุ่มนวลโรแมนติกร้อนแรง
<laughs>
<laughs> เอาไหนสามอัน
ชอบเอาละให้เลือกก่อนให้เลือกก่อน
เอาโรแมนติกละกัน
อ่าอันที่สองมา
อันที่สอง
หล่อของเออนุ่มนุ่มนวลกับโรแมนติกครับได้หมดรู้สึกว่าน่าจะน่ารักดี
ทำไมพี่แซนต้าถึงไม่เรียกพี่เอิร์ธว่าพี่
ทำไมถึงไม่เรียกว่าพี่
ว้าย
ไม่คือต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นอะตอนแรกๆมาเลยเรียกพี่แล้วทีเนี้ยเอิร์ธอะบอกว่าไม่อยากให้เรียกพี่เพราะว่าดูแก่
ใช่
เออก็เลยเรียกแค่เอิร์ธเฉย
เอิร์ธบอกเองเพราะเอิร์ธไม่อยากดูแก่
ๆอืม
มีอะไรมีปัญหาปะ
แต่จริงๆก็แก่นะจริงๆก็แก่
มีปัญหาหรอ สมรภูมิงับคอมันลูก
<laughs>
เปรียบแต่ละคนเป็นสัตว์อะไรดีคะแบบสัตว์แปลก
อีกัวน่า
โอ้
ละเล่น
อืม
หน้าเหมือนจิ้งหรีดอ่ะ
เออหน้าเหมือนจิ้งจก <laughs> เมื่อกี้เลย ทำไมทำไม
ๆพี่บุญดูไหมคะ
พี่บุญไม่ดุฮะ
ไม่ดูเฉย
ไม่ดุไม่ดุแต่พี่บุญเป็น feel แบบแวดแวดนะ
ๆเวียดเวียด
แบบ แบบโมโหแบบ
อ่าบ้า
แม่แต่ก็ไม่ค่อยมีคนฟังเท่าไหร่
ทำไมสายตาที่พี่แซนต้ามองพี่เอิร์ธไม่ใช่สายตาที่บอกว่าเป็นพี่น้องแต่สายตาที่บอกว่าเป็นแฟนกันโอเคอันนี้ไม่ใช่คำถามวะ
เขาอะ
พี่น้องนี่มองกันไง
สมรภูมิยังนิ่งกว่าอีก
พี่น้องมองกันไง
ก็มองอย่างก็พี่น้องเออใช่
ต้องมองอย่างเงี้ยเหรอ พี่น้องต้องมองอย่างเงี้ยอันนี้มองแบบพี่น้องนะทุกคน
ชอบอะไรของกันและกันนิสัยก็ได้
ไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบเหมือนกันเหรอ
เออไม่ชอบเหมือนกัน
เอาไหมตอบดี
ชอบ เออเออหล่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 อดีเออแหละ
ๆแต่
ยังไม่เคยตอบนะอันนี้
โอเค
ไม่ต้องไปชมมันบ่อยแต่มันหลงตัวเองเลย
ชอบหน้าแปลกดี <laughs> หน้าเหมือนจิ้งจก
แรงอ่ะไปเลย
มันเหมือนนะมันเหมือนมากอะ
ข้อต่อไปคบกันนานหรือยังคะ
Beautiful girl
เราคบกันได้กี่เดือนแล้วนะ
เราคบกันได้กี่เดือนแล้วนะ เราคบกันได้กี่เดือนแล้วนะ
คบแบบพี่น้อง
ก็คบรู้จักกันคบ
อ๋อแบบรู้จักกันคบแปลว่า
อ่ะก็เวลาไม่เวลาคบก็เหมือนเพื่อนอ่ะเลิกกูเลิกคบมึงนะไงสมมติอ่ะใช่ป่ะมันก็
อ๋อโอเค
feel เดียวกันก็งั้นมึงกูเลิกคบมึงนะ
เออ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  โอเค
เนี่ยก็คบกันได้4-5 เดือนประมาณละ ไม่รู้ตามนั้น
อืมเรารู้จักกันเดือนอะไร
เราเลิกก่อนค่อยนับ
เออเออเนาะเอาเราทีเดียวแล้วแบบมานั่งเสียใจทีเดียว
เราเลิกกันมาค่อยนับ ค่อยมานับว่าเออกี่ปีแล้ว
สนิทกันได้ยังไง
ก็แบบมีทำคอนเทนต์กันแล้วก็คุยกันตลอดแบบ
จริง
ว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ย
คุยบ้างด่าบ้างหายบ้างตอบเทๆบ้าง
เออ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นด่า
ด่ากันด่าฉันนะด่าแก
อ่าโอเคโอเค
ก็ปกติอย่างเอาจริงอะเออเราเหงาอย่างพรุ่งนี้เราก็จะมีนัดกันไปแบบว่าไปเล่นเกมบ้านแซนต้า
เฮ้ยบ้าเหรอมาบ้าเขาเลยเหรอเธอ
อ๋อโหมาบ้าน กี่รอบละไม่ต้องพอไว้ไปก็จะบอกว่า
ไปเพ ราะมีคนแบบบอกว่าเหงา
มาบ้างเหอะมาบ้างเหอะไหนบอกว่ามาไงไหนบอกว่าจะมาบ้างไง
ไม่เหงาเหงา พอไม่ไปก็งองแง
ไปก็ได้ไปก็ได้โอ้โหใครจ้าใครแต่รอบนี้ไปแล้วนะรอบหน้าต้องมาหาบ้าง
เออเออเออ
เจ้ากันทุกคนพยาน
เป็นไรกันน่ะมันนอนบ้านกันด้วยอ่ะอันนี้คือหมวดคำถามแล้วเหรอ
เงียบ คอกี้เงียบนั่ง ขอมือ เลีย ไป บอกลาก่อนปิดคลิป
บ๊ายบาย안녕하세요
ฝากกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งอะยัง
ครับ เห่าส่งท้ายเห่าส่งท้าย
เอาเลยใช่ไหม
เอาเลยเอาเลยเก็บไว้เห่าส่งท้าย
โอเคเอาสุดท้ายใช่ไหม
หอนทำหน้าเอ๊ะ
มันเป็นยังไง
ฉันเป็นแมวไม่ได้หรอ
ไปปิดคลิป
เอ๊ะ